เฮ็ดอย่างเนาะครับ
อะไรนะคะ
นักกีฬาว่ายน้ำ
นี่คือสระว่ายน้ำส่วนตัวของดิฉันค่ะ
สระว่ายน้ำขึ้นมากวงใช่ปะ
ต้องผักตบต้องอันนี้ดูต้องผักตบดูบ้าง
ปอน เป็นยังคือว่าให้คนงานนั่นคนรับใส่มันทำความสะอาด
เพลล่าค่ะเพลล่า
พอลาวอ่ะ
เพลล่า
โอ้พอล่า
แมน
เอาโทษโทษสเต็ป
ไปแล้วเด้อ
นักว่ายน้ำ
สามสองทีมชาตินั้นอุ้ยขีตะแรกค่ะ
<laughs>
ไปแล้วนะหนึ่งไม่ไปรอที่นู่นหรอ
เดี๋ยวไปรออยู่นู่นนะ
เออหนึ่ง
สามวันเดี๋ยวเจอกัน
สาวเดียวแรงนู่นนะ วันเดียวก็ลอยแล้วหนึ่งสองสาม
นักกีฬาว่ายน้ำครับผมทีมจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ได้เร่งโรยน้ำโดยตัวลงไปแล้ว เขาบอกว่าเจอกันอีกสามวัน
ไม่ใช่วันเจอ
เอาอ่ะวันนี้เจอล่ะ อันนี้ครบสามวันแล้วครับเนี่ย
วันเดียวค่ะ เจ็บหีจังเลย
ฮะ
เจ็บหี
กระแทกยังล่ะ
น้ำมันกระแทก
แม่เรามีหีป่ะแม่
นี่แม่มันอยู่ซ้ำนี่ได้นี่นี่นี่คือแค่นี้
เอานึกว่าสิเลิก บนเลิกเนี่ยล่ะ
เย็นสบายดี เธอรู้ไหมว่าฉันทำอะไร
คนไหล ถ้ามันเงียว
<laughs> จะบ้าเหรอ
คนคนอย่างมัดสวดไปน้องเงียวต้นต้นน้ำอันนี้ต้นน้ำเด้อถ้าคุณไปน้ำเขาเล่น
แล้วน้องล่ะ
แล้วเขาเล่นอยู่พุ่นไหมคนอย่างเงียวเส้นไหม
เอาน้องไปแล้วเหรอ
เขาไปแล้ว
น้องแกงเนี่ย
เออ
โอ้ยน้องอันนี้
เปิดแซวผู้บ่าวเปิดกาว่าเขาจะได้ผู้บ่าวไทยบ้านลากเขาป่า
เออแต่ก่อนมันได้นะ
วะ
เออ
อันนี้ได้เฝ้าขึ้นไปกินเฝ้าไปเมา
เดี๋ยวขึ้นก่อน
เฝ้ากินเฝ้าเมา
อันน้องมันเอาเสือกไว้นั่นไหมเดี๋ยว ขึ้นนี้ก็ได้
เสือกได ระวังเด้อ
น้ำขึ้นไหลแห้งอย่างนี้ เออ
ระวังเด้อ
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยว เฮ้ยเหี่ยว
เบิ่งเบิ่งหีเราพี่น้อง ดาราครับดารา ดาราโดดน้ำคลองครับ หีออกหีออก นี่